และสำหรับรางวัล Series of the Year ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับทฤษฎีสีชมพู Gap the Series ครับ ดีใจด้วยนะครับ ต้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะกับฟรีนและเบกกี้นะครับ
เอ่อ <laughs> สวัสดีค่ะฟรีนสโรชานะคะ
สวัสดีค่ะรีเบคก้า อัมสตรองนะคะ
โอเคค่ะ ก็อันดับแรกต้องขอบคุณทาง Kazz Magazine นะคะ ที่ให้โอกาสซีรีส์ของเรานะคะ มีชื่อเข้าชิงแล้วก็ได้รางวัลนี้มา พวกเราจะบอกว่าหกล้มหกล้มแล้วก็คลุกคลานกันมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณทาง Idol Factory นะคะที่เอ่อเห็นเราสองคนแล้วก็ผลิตสื่อที่สะท้อนสังคมออกมา หวังว่าจะมีซีรีส์ความรักอีกเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่านี่คือความรักของคนสองคนนะคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ทุกๆคนที่ช่วยโหวตแล้วก็อยู่ข้างๆเรา support เราในทุกๆวันทุกๆเส้นทาง ขอให้พวกเราถูกค้นพบอีกเยอะๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะอยู่ข้างๆเราในทุกๆเส้นทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยครับกับฟรีนและเบกกี้นะครับจากทฤษฎีสีชมพู
Uh, I will speak for the Interfans as well. Uh, <laughs> so first of all, would like to thank, uh, oh, thank you. <laughs> Would like to thank Kazz Award uh, for putting Gap the Series uh, in the series list. And like to thank Idol Factory for making Gap the Series. And like as you know, we never imagined this for Gap the Series at all. We had quite a massive fall at the and can't believe that, wow, we're standing here right now. And yeah, as you know, Gap the Series is one of the first G L of Thailand, and hopefully we're gonna see more, and thank you so much for your support. Love you.
Thank you very much ฮะทั้งสองท่านครับ ยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณสิรินศรีอรทัยกุล ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดกลุ่มบริษัท Beauty Gems ครับ ขึ้นมามอบของที่ระลึกจากจูดิตลีเบอร์ครับ งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะฮะกับรางวัลของเรา ยิ่งดึกยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะฮะขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านบนเวทีครับยินดีด้วยอีกครั้งฮะต้องบอกว่าทฤษฎีสีชมพูได้รับการตอบรับดีๆดีจริงๆยินดีด้วยกับทั้งสองคนอีกครั้งนะฮะเชิญเลยครับ